ชอบชุดคุณแม่มากเลยอ่ะ
หนูออกไปได้ปะที่นี่เขามีแต่ไฮโซคุยกันพี่ไม่รู้จักหนูมาก่อนกดออกไปได้ไหมคะ อีบ้านนอก
ยิงมากจริงเลย
I piece all my thoughts to believe too sexy
เหมือนกูได้ยินเสียงใครเรียก แม่ซื้อหรือเปล่า
วันนี้มีอัปเดตจากอีเบียคนละยำมีคนชั้นต่ำนะคะ มันโพสอะไรด่าฉันหรือเปล่าหรือยังไง
คนใครอยากให้เบียร์ดูดขนเพชรกด8ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
เวลาเจอตอนหน้าไม่กล้าพูดไอ้กระเทยหน้านี่เดี๋ยวก่อน
โอ๊ยตอนนี้ โอ๊ย โอ๊ย พี่เบียร์จะหลับว่ะ เฮ้ย เก่งนัก โอเคมาก
อะไรอ่ะ
ทำไมเน็ตคอมเน็ตเป็นอะไรวะ
อีงอ
เพชรน่ะจะบอกให้ตอแหล
ฮัลโหลเบียร์ว่าไงลูก
พี่เพชร
ทำไมมึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้ทำไมกูจะตำรวจมาจับมึง
อีสัตว์นี่เดี๋ยวกัดไม่เลิก
เก่งจริงต่อมา อย่าดัดจริตทำเป็นผู้ดี อีควาย
รปภคะ
เรียกมาเลย ไปเรียกมา
รปภอยู่ไหน
แล้วก็ไปโรงพักพร้อมกูด้วย
ไม่มีนะคะไปโรงพัก
อย่าเป็นแค่นักเลงคีย์บอร์ดจำไว้อีแนท
เฮ้ย
เอาอีมีนมาคนเดียวเอาอีมีนมาคนเดียวไม่มีการลุมกูไม่ลุมใครทั้งนั้นแล้วก็ใครอยากมาลุมกูเอาอีมีนคนเดียว
เดี๋ยวกูเองกูไหวเดี๋ยวกูโชว์เด็กมันหน่อยไปช่วยกูด้วยเลย น่ะแล้วทำไมมึงไม่มาแต่แรก
ตีหัวแม่งดิ
มึงจะไม่จับกูใช่ไหม
สั่งสอนมันสั่งสอนมันสั่งสอนมัน
จำไว้นะจำใส่กระโหลกไว้กูไม่ใช่เด็กน้อย อย่านะ มากูหายพวกคุณเอาเพชรไม่ลงหรอกค่ะ บอกเลยเสียแรงเปล่า แต่เราไม่กล้าเดินไปอ่อยเขาว่า เพชรไม่กล้าเดินไปอะค่ะ เพชรกลัว เพชรไม่กล้าเดินไปจริงๆนะคะ เอ๋
มาทำไม
เชิดมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด
เดี๋ยว
ตบไปเลยไม่ต้องไปกลัวนะคะ เอาไปเลย เด็กกูแน่ เฮ้ย
ไปดีกว่า
อีดอกเสือกเรื่องชาวบ้านจนเรื่องเข้าตัวเอง เสือกเรื่องคนอื่นจนเรื่องเข้าตัวเอง ตึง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 อยากดุนอยากดุนอยากดุน เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้นคะ เอาอีสัตว์แล้วจะได้รู้ว่านรกมีจริง
อย่าตามกู
มึงจะไปไหน ฮะ ไปไหน
อย่าตามกู กูกลัวแล้วอย่าทำร้ายกู
ไม่ได้เก่งนัก
มึงออกไปนะมึงออกไปนะไอ้เหี้ย นั่งสมาธิผีมันก็พาไอ พาแบบว่าให้ทรมานให้นั่งไม่ได้อะครับ
สำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมคุ้มๆจึ้งๆอยู่ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้ เพียงใช้แค่ Open ID มีส่วนลดให้แบบฉ่ำๆแถมทุกๆ ยอดเติม 100 บาทขึ้นไป จะได้รับ Clever Coin ที่จะนำมาเป็นส่วนลดในการใช้ครั้งถัดไป และถ้าใส่ Code Queen ตอนชำระเงินจะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีก เรียกได้ว่าลดแล้วลดอีกถึง 3 ต่อ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay
ความสวย